สรุปเนี่ยนะครับในรายนาที ในรายชั่วโมง ในรายวันนะครับ รายวัน Daily Sideway ไม่ up และไม่ down ใช่ไหมรายชั่วโมง ลง ใช่ไหมยังเป็นขาลงอยู่ใช่ไหมส่วนรายนาทีก็ใกล้จะได้เห็นสัญญาณกลับตัวใช่ไหมใกล้ได้เห็นอ่าสัญญาณมันกลับตัวก่อนอะไรแบบนี้ rebound ครับใกล้ได้เห็นสัญญาณ rebound อีกสักรอบอะไรแบบนี้นั่นแหละ พอเห็นว่ามันจะ rebound ขึ้นมาก็เลยจะไม่แนะนำว่าให้ sell ตอนนี้อะไรแบบนี้นะครับ ยกเว้นว่าว่าวาง <coughs> วาง stop loss ไว้ตอนนี้ถ้าถ้าวางก็คือวางไกลมากเลยนะ ตอนนี้คือ เก้าสิบหก นะครับ ไกลนะเพราะรอ rebound ก่อนมาใช่ไหมนะครับ หรือรอดูอีกสักพักก็ได้ครับคำถามคือตอนนี้ถ้าเราตี trend line ล่ะนะครับ คือตอนนี้มันมันมีแค่นี้ฮะเทรนใช่ไหมอันนี้คือมันหลุดไปแล้วครับ ปัจจุบันตีได้ไหมอะถ้าไปตีอีกมันมันไม่ใช่อะครับ ตีอีกมันไม่ใช่นะฮะเออมันก็ไม่ใช่ครับอ่ะแต่ตีจากข้างบนอันนี้ตีได้อยู่นะครับอืมอยากให้มันสัมผัสเยอะๆก็ประมาณยอดเนี้ยตีไว้ครับ ตีไว้ดักนะเพราะถ้าจะกลับมาซื้อได้ โอ้โห นู่นนะครับ <laughs> ก็คือราคาต้องกลับมาประมาณ สามพันสี่ร้อย อ่ะ <laughs> ไกลลิบเลย ตอนนี้คือลงขาลงนะครับ รายนาทีอ่ามันมีสัญญาณ bullish นะครับ ใกล้ได้เห็นการ rebound เล็กๆแล้วกันนะเป็นการ rebound เล็กๆ แต่ตอนนี้คุมด้วยนะครับตัวของหลักชั่วโมงอ่ะก็คือมันเป็นขาลงเลยอ่ะนะอ่า time frame day มันยังอยู่ในกรอบที่มองว่าเป็น sideway down แต่ว่าล่าสุดเพิ่งเกิด bearish engulfing ขึ้นมานะครับ ผมเขียนไว้ก่อน เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ bearish engulfing นะฮะก็คือมันเป็นรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวนะฮะอ่ะอันนี้เขียนไว้ก่อนราคาปัจจุบันนะครับ real time ตอนนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ โอเค แนวต้านนะครับ สามสามเก้าหก อ่าหกโอเค สูงกว่านั้นนะครับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ สามสามเก้าหก อืม ตอนนี้ ร้อยแปดสิบ บวกสิบหก ห้าร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่งห้าห้าศูนย์ เอ่อฮะ สามสี่สองศูนย์ ห้าหมื่นหนึ่งแปดร้อย อันนี้คือฝั่งแนวต้านครับ ก็คือตรงนี้ครับ เก้าหก ตรงนี้ เก้าหก ก็คือยอดนี่ฮะ ยอดสูงตรงนี้ จริงๆมันมีที่ เก้าสอง อีกจุดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับ ส่วนแนวรับ อ่า ต่ำสุดตรงนี้ครับ ก็คือ เจ็ดห้า ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆไม่ จริงๆก็ สามสามหกศูนย์ นั่นแหละฮะ แล้วก็ถ้าหลุดจาก หกศูนย์ ล่ะนะครับ หลุดจาก เทรนขึ้นมาก็ข้างล่าง สามสามสี่ศูนย์ โอเค สามสามหกศูนย์ สามสามสี่ศูนย์ โป๊ะ โป๊ะ เอ่อ ลงเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ใช่ไหม ยี่สิบ ยี่สิบ เหรียญ สองร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่ง สองห้าศูนย์ อาจจะลึกกว่านี้นะ ถ้าบาทไม่ได้อ่อนนะครับ ห้าหมื่นหนึ่ง สี่ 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 ห้าหมื่นหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์ โอเค เอ่อ ข้างบนนะครับ มีมากสุด สี่สิบ เลยใช่ไหม ข้างล่างก็ สี่สิบ ข้างบนมี สี่สิบ ข้างล่างก็มี สี่สิบ เท่ากันเป๊ะ นะครับ สรุปเนี่ย ตอนนี้ฝั่งเซลล์ได้เปรียบนะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่า <laughs> ให้รอดูการ rebound ก่อน ใช่ไหม ให้รอดูการ rebound ก่อน trend line มันหลุดอยู่แล้วครับ ตอนนี้คือหลุดตีไม่ได้นะครับ การจะกลับมาขึ้นได้ต้องตีจากข้างบนลงมาก็ เห็นเล็กๆตรงนี้นะครับ ตีจากข้างบนลงมาก็กรอบค่อนข้างไกลก็คือ สามพันสี่ร้อย ฮะ ต้องวิ่งกับ สามพันสี่ร้อย ได้ถึงจะมีสัญญาณกด buy เออ สามพันสี่ร้อย ก็คือนู่นครับ ก็ต้องขึ้นมาประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึงจะมีสัญญาณ buy buy เพื่อไปขายสัก สองร้อยสามร้อย บาท ถ้าซื้อตอนนี้เลยก็มีโอกาสไปได้แค่ สักร้อยหนึ่งครับ แล้วก็ตีลังกาตีกันเชียงกลับได้ครับ เพราะนั่นคือตอนนี้ฝั่ง buy เสียเปรียบฝั่ง sell เต็มๆนะ แต่คำแนะนำก็คือให้ ใจเย็นสักนิดหนึ่ง เพราะว่าราคามันหลุดมาเราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่นะครับ ก็คือ trend line ตั้งแต่วันอังคารเลยใช่ไหมนะครับ ก็คือไอ้เส้นนั้นแหละฮะ ก็คือตีมาไว้ตั้งแต่วันจันทร์แล้วแหละนะครับ มันคืออังคารเราจะเห็นมันยก low ขึ้นมาหน่อยครับ ตีตามก็จะได้ก็จะได้เห็นตอนมันหลุดพอดีครับ ตรงบริเวณประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ประมาณเนี้ย เนี่ยหลุดแถวเนี้ยครับ หลุด สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ลงมาเนี่ย มันก็เกิดการเปลี่ยนเทรนเลย นะ หลุด สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ลงมาปั๊บเทรนเปลี่ยน แต่ถ้าเราไม่ตี trend line เราไม่รู้ ถูกต้องไหม เราไม่ตี trend line เราไม่รู้หรอกครับว่ามันหลุด สามพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วมันจะเกิดการไหลขนาดนี้ แต่ถ้าคุณตี trend line คุณจะรู้ครับว่าหลุด สามสี่สองศูนย์ แล้วราคาไหลแน่นอน เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราใช้หลวงพ่อ trend line ยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะนะครับ นึกว่าจะ sell เพิ่ม โอ้ no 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 อันนี้ก็คือมันก็เหมือน sell ที่หลุมอะครับ อันนี้ก็คือการ sell ที่หลุม ถ้าเกิดมัน rebound ขึ้นมาอีกสักหน่อยครับ รอดูมันทดสอบเนี่ยประมาณแถวแถวแปดห้าเก้าศูนย์เนี่ยฮะ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะถึง เก้าหก ด้วยซ้ำนะ แต่ว่าโอเคให้มัน rebound ก่อน อาจจะชน แปดห้า อาจจะชน เก้าศูนย์ ก็ได้ครับ บริเวณแถวเนี้ย ค่อยเปิด sell ใหม่ ใช่ไหมครับ ก็คือให้มัน rebound ก่อน ถ้าจะ sell อะ ให้มัน rebound ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวของอ่า time frame เล็กเนี่ยนะครับ time frame เล็กๆเนี่ยใช่ไหมฮะ รายนาทีเนี่ยมันเหมือนกำลังจะมี bullish divergence ใช่ไหมเพราะก็คือถ้ามันมี bullish เกิดขึ้นมาราคามันก็ rebound ก่อนนะครับ ไป sell ตอนนี้ก็ดีใส่หน้าสิ อันตรายครับ เพราะนั่นก็คือรอใจเย็นนิดนึงนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม